สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้วันศุกร์เนาะ วังสะพุงบ้านผมกะเนี่ยครับฝนตกทั้งคืนเลยครับ เบิดมื้อเบิดคืน ผมลงเงางานไว้ครับนี่ เบื้องรถนี่ เอ้ยตายเหลือโตนบักลาแท้เอา <coughs> ลงเงา เมื่อคืนนี่ประมาณ 6:30 ทุ่มหนึ่งผมลงเงาครับ ลงรองพื้นไปรอบนึงละ เศร้ามากกับมาลงอีกนะครับนี่ ลงเก็บรายละเอียด แล้วก็เอาพัดลมเป่าครับพี่น้องเนี่ย <coughs> เอาพัดลมเป่าเอา อากาศบ่แห้งครับ มันก็เฮ็ดจังไดได้เนาะพี่น้องเนาะผมก็อยากจบงานอยากเก็บงานให้ลูกค้านะครับ แต่ว่ากับพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดครับผม อันใดที่ ขาดเกินก็พยายามเก็บให้นะครับ เอาให้ดีที่สุดนั่นแหละครับ ชุดนี้เป็นร่างฝังทองเหลืองทั้งหมดเลย3ตัว3ชุด พันท้ายก็ลงสีไปแล้วก็ งามนะครับผมว่าคันมีแดดมีหยังสว่างสว่างจักหน่อยนี่สีงามจัง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ มันเลี่ยงไม่ได้เนาะพี่น้องฝนฟ้าอากาศ ก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ครับ เราต้องปรับตัวเข้าหามันครับ มันตกเขาก็เฮ็ดคือเก่าละเฮ็ด ตามสภาพครับ เป่าพัดลมเอา ให้มันแห้งไวๆให้มันกล้ามไวๆนะครับ กล้ามมันจับตัวไว้แล้วก็ น่าจะดีอยู่วะครับเพราะว่า ผมก็สิลูบน้ำมันให้อีกอยู่นะครับเวลาเก็บงาน ลูบน้ำมันให้อีกรอบนึงพุ่นนะครับ ให้เงาขึ้นอีกนะครับ มันก็อยู่ที่เทคนิค แต่ละคนครับผม ประสบการณ์ก็บ่หลายหรอกครับ ค่อยๆสั่งสมไปครับ เป็นอาชีพเสริมที่ผมมักนะครับเพราะว่าผมมักหาปลา ในเมื่อใจมันมักแล้ว มันก็ มีใช่ไปครึ่งนึงแล้วครับผม ถือว่า เราได้เฮ็ดสิ่งที่เราฮักเนาะ คันบ่ใจรักนี่เฮ็ดบ่ได้ดอกครับแบบนี้ครับ ผมเชื่อเลยเพราะว่า ผมเฮ็ดนี่ ผู้ใด ญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูง มาเล่นนำเพิ่นมานั่งเบิ่งผมเฮ็ดนี่เพิ่นยอมแล้วครับ แต่คันว่าเฮาเฮ็ดเพื่อใช้งานเจ้าของเองนะครับเฮ็ดจังได๋ก็ได้ครับผมเฮ็ดพอได้ยิงนี่ เฮ็ดได้ครับแต่ว่าอันนี้เฮาเฮ็ดขายเนาะ เฮาเฮ็ดขาย หนึ่งเลยก็คือความสวยงามลวดลายสวยงาม ความละเอียดอ่อนนะครับ แต่ลูกค้าที่เพิ่นสั่งมาเนี่ย เพิ่นก็ใจดีครับลูกค้าเนี่ยบ่เฮ็ดให้ช่าง กดดันนะครับ <coughs> นี่ครับ กำลัง ขึ้นนี่ มันก็เฮ็ดหยังบ่ได้ครับจั่งซี้ ก็ได้แต่ในร่ม ในร่มแบบนี้เนาะ หม่องเฮ็ดงานผมก็อยู่ก้นสระพุ้น น้ำท่วมหมดละนะครับ มีโอกาสมีทุนก็สิเฮ็ดให้มันขยับขยายให้มันได้มาตรฐานกว่านี้ครับผม เพราะว่าอาชีพนี้ผมก็สิเฮ็ดไปอีกโดนอยู่เนาะ นี่เป็นการทดลองเฮ็ดนะครับ แค่ฝึกฝนเฮ็ดมานี่ก็ 5 ปีบ่อยู่แล้วครับผมอะ ประมาณ 5 ปี 6 ปีนะครับ ลองผิดลองถูกมา เห็นช่างใดเพิ่นเฮ็ดงามๆ บ่ได้อิจฉาเพิ่นครับ ยกย่องเพิ่นแล้วก็เอาเพิ่นเป็นแบบอย่าง เฮาก็มาเสริมเติมแต่งเอาเป็นเอกลักษณ์ของเฮาครับผม ถือว่าเพิ่นเป็นครูบาอาจารย์เนาะครับเนาะ ช่างใหญ่รุ่นก่อนๆ เนาะ เฮาก็เบิ่งส่วนใดที่เฮาเอามาปรับแต่ง แต่ว่าเฮาบ่เอาคือเพิ่นเป๊ะหรอกครับ มันเฮ็ดบ่ได้หรอกครับ เลียนแบบกันเนี่ยครับ มันอยู่ที่พรสวรรค์ พรแสวงครับผม โอเคครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผม บรรยากาศฝนประมาณนี้ มื้อนี้ก็สิไปแบกปุ๋ยคือเก่าแล้วครับ ช่าง Khuha โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม ฝากหน้าไม้ยิงปลาบ้านๆ ไว้ครับผม สวัสดีครับ